สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ
สวัสดีครับอ้าว ไอ้เหี้ย
มึงจะไม่สวัสดีสวัสดีอาจารย์นะ
เอาใหม่เอาใหม่ เออ
สวัสดีครับคุณผู้ชมเงี้ยเหรอ
สวัสดีครับ
ทำไมมา
เอาใหม่
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนเข้าสู่ช่องหนึ่งสองสามนะครับผม กลับมาอีกแล้วไม่ขำให้ตบ รู้สึกเหมือนเพิ่งโดนตบไปเมื่อกี้นี่ยังไงก็ไม่รู้นะ ความรู้สึกที่
เฮ้ย นานแล้ว
อะไรความรู้สึกที่จะโดนตบมันกลับมาอีกแล้ว
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเอง
โอเคคลิปที่แล้วคลิปที่แล้วก็จัดไปใครมาเบิ้ลส้นตีนอะไรแถวนี้ไว้ฮะ เมื่อกี้อาจจะมีเสียงบุ้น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 เข้าไปนิดนึงนะฮะ
เด็กแว้นเด็กแว้น
ดีอยู่ติดถนนก็เป็นเงี้ยครับอ่ะมาวันนี้ ไม่ขำให้ตบ อี พี ที่หกแล้วนะครับผม เหมือนเดิมสิบสองคลิป กติกาตามคลิปแล้ว ถ้าพูดเยอะแล้วดูถ้าดูมาหลาย อี พี ก็เข้าใจกันแล้วแหละแหมกติกาง่ายๆมาวันนี้สิบสองคลิปผมกับเตาหามาเหมือนเดิม บางอันผมก็ยังไม่ดูนะอาจจะดูไปพร้อมๆกันนะแต่ว่าถ้ากฎกติกาโดนตบก็เหมือนเดิมมันขำ โดนถ้ามันไม่ขำผมโดน แต่คนหาที่ มันไม่ขำมันก็ไม่โดนแล้วเนาะ <laughs> ไปไปไป
ไป
ไปดีเจวิวไปเลยไปไปไป
คลิปแรก
สองมือขึ้นมาสองมือขึ้นมา เตรียมตัวนะครับวัยรุ่น แล้วก็กระโดดขึ้น ไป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 
ไปไปไป มาครับเริ่มกันที่คลิปแรกกันเลยนะครับผม ไปอันนี้เลย คัดมาพิเศษ วันนี้ อี พี นี้ต้องขยี้กว่า อี พี ที่แล้ว Bad Day ยี่สิบแปด
คลิปมันสนุกอ่ะ
ฮะ
มันสนุกเกินกว่าจะขำอะ
เหรอ
มันคลิปสนุกสนุกอ่ะ
นี่กูว่าขยี้ขยี้แตกแล้วนะคลิปเนี้ยจบไม่ได้ใช่ไหม
ไม่แตก
โอเคไม่แตก ไม่แตกกระท้ายคลิปเตรียมหัวแตกได้เลย จำมาไซนอนอันที่แล้วได้ไหมอันที่บุบๆอ่ะใครเห็นบ้างอะ <laughs> ใครเห็นว่าความบุบของถาดบ้างอันนั้นเลยวันนี้ก็บทลงโทษอาร์เซนอลเหมือนเดิม ไปไปคลิปต่อไปดีกว่า นี่คลิปนี้เลย ไปครับคลิปที่สอง <laughs> บอกบอกบอกกูเห็นภาพปกแล้วแหม
ขำขำรอเลย
ฮะ
ขำรอ
<laughs> วิชาศิลปะไงมันคือมิติใหม่แห่งการระบายสี <laughs> เป็นไง
สนุกอีกอ่ะ
ไม่ได้อีกแล้ว
อืม
ไม่ได้ด้วย
มันต้องคลิปยาวๆไว้ถึงจะฮา
ไม่ได้ด้วย ระบายอย่างนี้นรกแดกเอาด้วย ไปคลิปที่สามดีกว่า วันนี้จะคลองคนเดียวสิบสองคลิปไม่ได้นะ สั่นเข้าแล้วสองทียังอยู่ที่หัวอยู่เลยนะ ไปคลิปนี้ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเอ่อ การ์ตูนเขาอัดการ์ตูนไว้เปิดให้ดู กล้วยปองดูเพลินเนี่ยคลิปเนี้ย เด็กมันปีนขึ้นสไลเดอร์ แล้วก็ล่วงแค่นี้แหละ
อืม
อะ
คุยแค่นี้แหละ
แค่นี้แหละเรียบร้อยแฮตทริก กู เฮ้ยยางนี้เผาหัวจี๊ดเดียว ยางหลังๆอะหนูหลังๆหลังๆมึงต้อง หัวเราะให้กับคลิปของกูไอ้บอง
ฮัลโหล
โอเคกว่านี้ก็น่าจะได้อยู่นะ ไปครับ แม่เขาเถียงกันอยู่
ลูกฉันยังไงมันก็ต้องได้เป็นหมอ โอ้ยลูกฉันยังไงก็ต้องได้เป็นวิศวะอยู่แล้ว หนูอยากเป็นกะหรี่
ได้ไหม
อีกคลิปนึงแล้วไปอีกคลิปแบบรวดเร็ว
กูตายแล้วคลิปนี้กูตายแล้วอะไรกันครับเนี่ย คลิปนี้นะ ถ้ามึงไม่หานะไอ้สัตว์กูไม่รู้จะพูดยังไงแล้วจริง
ตัดมา
รู้จักไหมทองคำไหม
รู้
แชมป์ไหมทองคำคนเนี้ยยังไงมึงก็หา เจ้าถ้ามึงไม่หานี่กูกู อี พี นี้กูยอมจริง
ฮะ
เคยดูไหม
ยังยัง
ร้องเพลงไงไม่ให้ติดลิขสิทธิ์
มามาพามันติดเอฟซีดีกว่า
เรียบร้อย โวยเดเรียบร้อย
ไม่ข่าวจริงๆกับคลิปเนี้ย
เรียบร้อย ฮ่าเลย
ไม่ข่าวกูปิดแล้วนะ
กูขำอ่ะกูคืดนึงอ่ะอ่ะ กูโดนก็ได้
เออโอเคตามไม่เอา
ไม่เอาถ้าขำก็ไม่ขำ
ไม่ข่าวคือไม่ข่าว มาเดี๋ยวเปิดเปิดต่อให้จบเปิดต่อให้จบไปเลยป่ะ
ปัญหาก็เอาปืนจ่อ ทุกก็หมดทางหลบหนี บ่ยานบ่
ไม่เข้าจริงเหรอวะ
บ่ทนน้องจนนะพี่ ทางเดียวที่พอจะมี คิดในตอนนี้ก็คือ ต้องหาให้สุดใจ
พี่เต
ฮะ
ไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
อะไรวะเท่าไหร่แล้วเนี่ยห้าแล้วดิกูโอ้ยเยอะ
ห้า
ใส่เสื้อเสื้อตัวเนี้ยมันไม่เหมาะกับการมาถ่ายรายการนี้จริง จำ อี พี แรกได้ไหม
อืม
กูก็ใส่เสื้อตัวเนี้ย
อืม
กูก็โดนปลื้ดสิบสองอัน
ไม่ต้องไปย้อนดู
ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ สิบโหลโหลหนึ่งสิบสองคลิปนี่กูจะโดนคนเดียวเลยใช่ไหมเนี่ย สิบสองอันกูคนเดียวเลยเสื้อตัวนี้เลย ใส่รายการนี้ไม่เหมาะกับเสื้อตัวนี้จริง
ไป
นี่ดีกว่าพี่เสก ดูว่าพี่มึงจะขำพี่เสกไหม เป็นเพลงที่ทำให้พี่เสกต้องหลั่งน้ำตามาแล้ว
ก็เลยไม่ได้เป็นบอกอย่าทำให้ฉันไร้ไม่ใจแม่สุดไม่ได้ไป ไม่ยอมใคร อย่าบอกให้นะคนดีอย่าขอไม่ใจไม่รักทัน ว่าฉันไม่รักเธอไม่ยอมใคร และสุดท้ายทำไม พี่ยิ้มเพลงนี้ และทำไมไม่มีรักเธอบอกไม่รู้แล้วก็คือเธอรักเธอคนใจดำหน้าตาไม่เอาไม่คิดไปไม่ยอมใคร อยากให้เธอรักเธอเพราะว่าทำไม่มีใครรักไม่ยอมไม่คิดไป ไม่ยอมไม่ก็
โอ้ร้องไห้หัวเราะว่ะ
ฮะ
เรียบร้อย
พี่เสกยังร้องไห้แล้วเจอ cover อย่างเงี้ยไป
เรียบร้อย
ไม่ได้อีกใช่ไหม
ไม่ได้
ความรู้สึกเดิมมันกำลังจะกลับมาครับทุกคน
ไป
สิบสองทีมกำลังจะกลับมาหากูแล้ว
หน้าอาจจะขำก็ได้
ยังอันนี้มันเป็นคลิปที่กูหามาเดี๋ยวมึงเจอใครแม็กไอเต่าไอเต่ามันฝากความหวังไว้กับสามคลิปของมันอยู่
ไป
กูไม่รู้กูจะโดนหรือไม่แต่พอจะโดนนะอันนี้อันนี้นี่
มันจะได้เหรอ
กูอยากชอบวิศวกรคนนี้เลยเอ้ยไม่ใช่วิศวกรดิเขาเรียกอะไรนะคนออกแบบอะ ใครออกแบบประตูเฮี้ยนี่ขึ้นมาวะกูอยากรู้มากเลยอ่ะเดี๋ยวไปดูกัน
น้ำผึ้ง คุณหมอ คุณหมอเป็นไรคะ คุณหมอ ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย คุณหมอ ช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะ
บอกไม่น่า
คุณหมอ
กูตั้งใจอยู่
คุณหมอเป็นไรคะ ช่วยด้วยค่ะ ทางนี้ค่ะ ช่วยด้วย
<laughs> กูยอม
ฮะ ฮะ
เปิดประตูไม่เจอใคร
อีกรอบไหม
แต่ใครอยู่
อีกรอบไหมเอ้ยกูโหกูรอดแล้ววันนี้
แม่ง
คุณหมอ
นี่เขาเปิดเข้าไป
ให้เป็น
คุณหมอเป็นไรคะ
ห้องนี้
คุณหมอ ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะ
เขาเปิดเข้าไปห้องนี้นี่มาแล้วคุณตำรวจคุณตำรวจกำลังเดินเข้ามา
ช่วยด้วย
หนังเรื่องอะไรวะ
ช่วยด้วยค่ะ
ไม่รู้เรื่องอะไรแต่
คุณหมอ คุณหมอเป็นไรไหมคะ
คือ
ช่วยด้วยค่ะ ทางนี้ค่ะ ช่วยด้วย
เฮ้ยโรงพยาบาลไหนวะเนี่ย
<laughs> เปิดเปิดประตูที่กระแทกประตูที่ปิดเข้าไปเหมือนเดิม
เออ
อ่ะได้ใช่ไหม
ได้
อ่าตีไข่แตกแล้วหนึ่งดอกเท่าไหร่แล้วไม่รู้ตอนนี้
ไม่เคยเจอไงประตูอย่างงี้
แต่กูน่าจะได้เจอถาดอาร์เซนอลแน่นอนวันนี้ โอเคถือว่าผ่าน ไปคลิปต่อไป อันนี้
กูไม่รู้ว่าจะวิ่งแรงขนาดไหนไง
<laughs>
ได้อยู่
เขาเขาหวังดีไงหลบหลบรถให้เพื่อนอ่ะดูไปดูไปดูไป
โอ้ยไปกูโดนชนก็ไม่เจ็บอย่างนี้หรอก
<laughs> โอเคถือว่าได้แตกไปสอง มาคลิปสุดท้ายนี่คลิปสุดท้ายของกูแล้วยังเดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปหอยเต่า อันนี้คลิปสุดท้ายของกูแล้ว น่าจะคลิปที่เก้ามั้ง
แปด
แปดเหรอ
อืม
อ่ะมามา
รายการ
ฉันจะพาเธอ แค่นี้แหละ
อืมกูขำ
เข้าไหมอ่าเรียบร้อยสามดอกติด
มีการเล่นสเก็ตบอร์ดไปยี่ตรงปลาย
อ่าอีกทีอีกที
มันไม่ได้ลอยอ่ะ
พับพับตัดพับตัด
ล้ม
ไป
แตกสาม
อันนี้ขอยเต่าอันนี้อันนี้เต่าส่งส่งมาเลย
กู
เหี้ยว่าหัวกูจะลั่นกับคลิปมาเนี่ยฮะ
กลัวไม่กลัวไม่ขำอ่ะของกูว่าของกูไม่ขำ
ทำไมวะ
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยมึงอุตส่าห์มั่นใจขนาดนี้
ชอบโรงพยาบาล
ไม่มั่นใจอะกลัวไม่ขำ
ฮะ
เข้าโรงพยาบาล
ลำบากนะอันนี้
ชอบโรงพยาบาลเนี่ย
อันนี้อะไรอะ
ตอนเข้าไม่เห็นไงวะ
อะไรวะ
ได้อยู่
ฮะ กูยังไม่เข้าใจเลยอะไรเนี่ย
เข้าไปขี้ไม่รู้มีคนข้างใน รีบจัด
<laughs> อ๋อ ที่บอกว่ากูขี้อยู่อะ โว้ยแค่นี้ได้ไหมเนี่ย
ได้
โอเค ยังถือว่าโอเครอดรอดตัวไป ใจแป้วเลยเฮีย อันนี้คลิปที่สิบเอ็ดแล้วอะไรก็ไม่รู้ไป น่าจะเป็นสไปเดอร์แมน
เป็นตัวจริงตัวปลอมด้วย
ฮะ
ทำไมดิ
อ่ะอีกรอบอีกรอบอีกรอบอ่ะ อธิบายดิกูไม่เข้าใจว่ะ
ชูไอ้
อะไร อะไร
จูพิษคนไง
ผ่านผ่านผ่านไปแล้วกันถือว่ามึงขำใช่ไหม
ครับ
โอเคขำก็โอเคเป็นอันกูงงแล้วเนี่ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย อันสุดท้ายแล้วกัน ไปคลิปสุดท้ายของวันนี้แล้วครับผม ล้มทีเดียวก็ขี้แตกแล้ว เป็นไง
เหมือนชิงร้อยอ่ะ ที่มั่มโดนเราเหมือนกันนะคล้ายๆกันเลย
<laughs> อย่างนั้นใช่ไหมขำไหม
อืมไม่ขำ
ไม่ขำมันชินแล้วเหมือนเคยดูแล้วไง
กี่ทีวะเนี่ยกูกูหลายทีแล้วกูเนี่ย
กูก็ไม่รู้ โอ้โห
มึงห้า
และไอ้หกคลิปแรกๆที่กูโดนนี่ไม่ปลื้ดกว่ามึงเลยปอง
เจ็ดเจ็ดห้า
มาจบไปแล้วสำหรับ อี พี ที่หกในวันนี้สิบสองคลิปเท่าไหร่ต่าว่าคะแนนมา
เจ็ดห้า
เจ็ดห้าไอ้ปองเจ็ดผมห้านะครับผม
เฮ้ย
มึงก็เจ็ด
อะ
มึงเจ็ด โอ้ย
เจ็ดเลยเหรอวะ
เบาไว้สองทีเอง
เจ็ดเลยเหรอเจ็ดต่อห้า โอ้ถือว่าไอ้ปองมันกู้คืน อี พี แล้วได้เว้ย
มาถึงเวลา
อ่ะ ใครก่อน
ลงโทษ กลัวกันนะ
อ่าอ่ามึง มึงก่อนทุกทีอ่ะกูจัดให้มึงทุกทีอ่ะเอาเลย
พร้อมยัง พร้อมยัง
มา เอาต่อเลยไม่ได้ปิดคลิปนี้
ห้า ไปผมเจ็ด
เหมือนสมองจะลงมาจากปากเลยอะ
ดอกโอ้ยเดี๋ยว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 
หนักจัด
อุ้ยดอกสุดท้ายแม่งโคตรแน่นอ่ะ โป้งสมองสั่นเลย
อี พี นี้จะเป็น อี พี สุดท้าย
จะร้องไห้พวกมึงจะร้องไห้กันทำไมวะ
ไอ้ที่แม่งสั่นโคตรเจ็บมาสั่นเจ็บจริง เหี้ย อะไรพีนี้ที่สุดท้ายเหรอ
อี พี นี้ อี พี สุดท้าย
อะ
แล้วก็จะเป็น ช่วงสุดท้ายแล้วก็คลิปสุดท้ายด้วย
รู้ไหม รู้ไหม กูที่เดิมเลยเนี่ยคราวแล้วนะ ก็ตรงกลาง รอบนี้ที่เดิมเลย
โอ้ยกูที่เดิมเหมือนกันเนี่ย
ห้าเจ็ดทีเป็นไงถาดโอ้ยถาดวูเลย
มา ถ่ายกลับมาเหมือนเดิมแล้ว
ฮะ
ไม่บุบแล้วอืมมันกลับ
เดี๋ยวใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยว
กลับ สภาพเดิมแล้ว
นี่พีเท่าไหร่พีหก พีเจ็ดเปลี่ยนแล้วไม่เอาแล้วถาดเซนอนอ่ะ
ปีหกครับ
หาอื่นมาดีกว่าสัก
สากสาก
ไม้หน้าสามไหม
สากกับเรือ
ไม้หน้าสามไหม
ตาย
เสยคาไปพัวเดียวเลยอะแล้วก็เลิกทำเลยปิดกลับบ้านนอนเลย
นอนโรงพยาบาล
โอเคครับสำหรับวันนี้ สิบสองคลิป บวมห่วยแล้ว น่าจะพักไม่ขำให้ตบไปอีกสัก อืม
หลายทีเดียวอ่ะ
อืม นานๆเลย พักไปยาวๆเลย อ่ะสำหรับวันนี้ก็ พอแค่นี้นะครับผม หากชอบก็อย่าลืม
ครับ
กดไลค์กดซับให้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ <coughs> ไม่ต้องซีดกูอะซีดเนี่ย โอ้โห เหี้ยเต็ม ไอทีสุดท้ายอะไอ้วิ่งจริงนะเว้ย ปึ๊กแบบ
วิ่ง
แบบปึ๊ก ปึ๊กแล้วแบบ โอ้โห บอกไม่ถูกอะ ปึ๊ก ไอไอห้าหกทีแรกอะเฉยๆเลยอะ เจอดอกสุดท้ายไปถึงกับร้อง จบเลยแสบ
วิ่งสั่นเนี่ย
แสบหัวจัด